ไทย
เอาท้ายล่าง
ครับสวัสดีครับเอฟ
ครับ
ซี ทุกคนเนาะ
เก้าท้ายล่าง
แต่พามาติดตามเลขปู่ สามแปดนะครับเนาะเลขมาครบบนปู่งวดที่ผ่านมาเขานะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ปู่มันจับคู่ให้บอกถือซื้อ
มันตัวเก่าอยู่
ไปเบิ่งน้ำกันครับ เอฟ ซี
กูจับบ่ถือก็
ครับปู่คณะมาตรการครับปู่
อืม
เออจะเรียนก่อน
ครับ
ปูให้
งวดนี้มีหก
ปูปูมักศูนย์แปดเด้ศูนย์แปด
มี โอ้ปูมักศูนย์แปด
ศูนย์แปด
มีหกมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีห้าอ่ะทั้งหมดหก
ศูนย์แปดศูนย์
หกหลักมา
บนว่าปูมักศูนย์ศูนย์แปด
อ่ะ ครับผม
แล้วก็สิบสามนี่แหละไปกัน
ครับผม
ออกบ่สิบสามนี่
บ่บ่ปู่
นะ
สิบสามบ่ดอกคันออกออกสามสิบเอ็ด
ปู นั่นแหละเป็นสันละอยู่นี่ละเขียนเอาโลดหกตัว
<laughs> อ่า แต่ปูนหกตัว
นี่มาได้ตัวเก่าได้ตัวเก่าปูปูมักศูนย์ดิศูนย์แปดศูนย์ห้า
ครับ
ครับผม
กับสิบสาม
อืมศูนย์แปดศูนย์ห้ากับสิบสามถ้าจับคู่เนาะปู
เออเท่านั้นแหละได้เท่านี้
มีหกโอ้เรียกติดติดบนเนาะ
ล่างเรียกล่าง
มีหก
ไม่ได้ให้หลายตัวหรอกเรียกล่าง
มีแปด
มันมันถือข้างโพด
มีศูนย์มีหนึ่งมีสาม
ครับผม
ฮะ
มีห้านะปูเนาะ
มันถือคักปดปูได้สิให้
ฮะ มันถือข้างโพดให้ห้าเก้าตัวเดียวเท่านั้น
ครับผม
ครับ
ห้าเก้าล่าง
งวดนี้บ่ปู
ฮะ
แม่นละ
เอาบนปูจับคู่ไปบนนี่
นี่เรียกกันว่าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์แปดยังบน
โอ
ศูนย์ผู้มักศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์แปดกับสิบสาม
้ ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์แปดกับสิบสาม
บน
นี่แหละให้มักกลับบอกกลับบอกหกตัวมาเทียอีกเก่านี่บ่พี่เรา
ศูนย์ห้า
ครับผมหกตัวมาหนึ่งตัวคือเก่าเนาะปูเนาะ
ศูนย์แปดกับสามหนึ่งบ่ปู
เออหนึ่งสามสามหนึ่ง
เออเอาสามหนึ่งเนาะ
นี่เด้ปูมักตัวนี้แหละนี่เด้อศูนย์ห้าศูนย์แปดมันพลิกตัวเดียวเท่าไหร่บางหันนี่ตัวนี้บ่ทันนี่บ่ทันพลิกเทียนี่
ครับ เอามาเพียงแต่ปูให้เบิ่งน้ำเนี่ย เอฟ ซี เบิ่งน้ำเนี่ย
นี่บ่ทันพลิกเทียดอกนี่นี่
โอ้ล่าง
นี่เด้ปูเอาศูนย์นี่ก็เลขบนมันนี่มันใช่ชื่อตัวนี่มันบ่มีตัวนี้มันผิดแล้วนี่ชื่อตัวนี้
อืม
พี่เด้มันบ่ผิดเทียเนาะมันผิดถึงตัวบางหันว่าปูบ่ได้ตัวนี่เด้นี่มันบ่ผิดเทียนี่นี่นี่สูตรมัน
ครับ
ครับผม
คู่กัน มันจะถือคู่งวด
อืม
นี่นี่เด้น่ะศูนย์ว่าหันนั่น
เออ
นี่นี่นี่งวดนี่กูจับเอาศูนย์กับห้ามาใส่แปดตัวนี้
โอ้ศูนย์กับห้า
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
เออนั่นมาเข้ากันตัวนั้นนะ
เอออันนี้บนศูนย์ห้าศูนย์แปดนะปูเนาะ
เออเออ
เอาบัดนี้ล่าง
ล่างนี่ลักหน่วยเก่าเลย
หลักหน่วยเก้า
แบบเก่าละล้านเปอร์เซ็นต์อยู่คือเก่า
โอ
ครับผมโอ้้เก้าล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอฟ
คือกันกับเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์มาหันลักหน่วยบัตรเป็นลักหน่วยแค่
ซีครับผม ครับผม
ว่าหันมันทั้งบนทั้งล่างมัน เจ็ด
แล้ววิ่งเก้าเนาะปูเนาะ
เออวิ่งเก่าเลยล่างแน่นอน เก้า หลักหน่วยล่างสับเนี้ย
ครับผม
อืมครับเนี้ย
เก้าหลักหน่วยล่าง
เออ
มันนี่รักสิบมันเนี่ยปู
หลักสิบเอามาพูดกับหาตัวโยกไปว่าห้า ห้า ห้าล่างห้าห้าเก้าตัวเดียว
หาเก้าตัวเดียวโอ้
นั่นเลย
คือคักเนาะบัดปู
โอ้ปูใส่หาเก้าตัวเดียว
ห้าเก้าตัวเดียว
ซึ่งตรงกับเลขที่เบรถแอดฟันเมื่อคืนนี่พี่น้อง
อืม
ฟันดีเมื่อคืนนี่พี่น้องชมเอา
เออไปซื้อลอตเตอรี่ห้าเก้าตัวเดียวเนียนๆเลย
อืม มันมีตัวร่องไหมบ่ปู
โอ้ นี่ดิห้าเก้าสามเก้าเดี๋ยวลองมา
ใส่ละปู
นี่ดิ นี่
ให้ปู
นี่ก็บ่ผิดเสียนี่
อืม
ครับผม
นี่นี่นี่มานี่นี่ดิ นี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้ามึงจับใส่บ่ถือเอาแต่เจ็ด
ครับ ครับ
ห้าเจ็ดนี่นี่นี่ นี่ปูเอานี่ เก้า สามเก้าห้าเก้า มักที่เก้าเก้าผู้ยังให้เก้า
โอ้
ท้ายตัวเดียวอยู่นี่
เอาเอาสามเก้าน้ำตัวหนึ่งเนาะปูเนาะตัวร่องเนาะ
นั่นละเออเออตัวร่องสามเก้า
ครับ
นี่จะไหน
อืม ถ้าปูเน้นหาเก้าตัวเดียว
ตัวเดียวนี่นี่ห้าเก้า
ครับ มาได้บนเนี่ยปู
บนนี่ก็ ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เน้นที่ศูนย์แปดของปูเนาะ
โอ
ศูนย์ห้าศูนย์แปดส่วน
้
กับ
ห้าศูนย์แปด
ยี่สิบสาม สองหนึ่งสามเขียนเลยนะ มา
ครับผม
มั่งกัน
ตรงนี้ปู
สองหนึ่งสาม สามตัว
สองหนึ่งสาม
เนี่ย สองหนึ่งสาม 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 นี่ที่มากที่เดียวนี่บัตรมักนะ
ครับปู
ตัวเดียวเก้าหากรเจ็ดส่วนเจ็ด
โอ้
เห็นบ่ล้าน
โอ้ครับ
มีอืม
เปอร์เซ็นต์เจ็ดบันเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
เมื่อก่อนเนี่ยหกกับเจ็ดมาเจ็ดเนาะปูเนาะ
นั่นแหละว่าเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์เองว่ะ
งวดนี้เก้ากับศูนย์
เอาเก้าตัวเดียวเนี่ย
เก้าตัวเดียวโปโลโอ้บาน
ครับผม
ครับ
ครับท่านผู้ชม
ได้ปูเอาสูตรแม่เบิ่งเนี่ยปูมีสูตรบ่
ปู
ฮะ
สูตรมาให้เบิ่งนำแหน่
ก็พี่เท่านี้นะ
<laughs> ปูหัวดี
ตัวเดียวเก้า เนี่ยห้าก้อนเห็นบนแปดตัวเดียว
เออ
เด็กน้อยเขาถือแปดสามละ
โอ้เสียงปูมาเขามาจากงวดแล้วน่ะ
ไว้พี่
เอามาพี่ปูย้ำมาพี่อีกเนี่ย เอฟ ซี ผมเบิ่งนำเนี่ย <laughs> ปาดโท
พี่บอ เขาถือแปดสาม
ครับ
แปดสามนี่เห็นบ่
โอ้
ตัวเก้าเก้าว่าอย่างเขาว่านี่มาแปดสามบ่
ครับผม
นี่นี่ห้าก้อนนี่เจ็ดปูมาเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์มัน
อืม
เก้าเนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งไปบัว
งวด
ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่
ปูวันนี้
งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์อีกบ่ปู
ลักหน่วยซ้ำบานนี่บางหันมันเครื่องลักลักทิพย์ลักหน่วยได้บนโอ้ลังเจ็ด
เออโอ้
ครับผม
ตัวเดียวเน้น
หนึ่งเสื่องปูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
มันเข้าหลายสูตรเด้ ส่วนน่ะ นั่นเนี่ย
งวดนี้ที่สิบสี่
นั่นเนี่ย เน้นเก้าหลักหน่วยล่าง
โอ้ยหาเก้าปวด
กด
ครับผม
ปวดพอบเลยปู
หลักหน่วยล่าง
เออ
โอ้ยเสียดายจริง
เก้าก็ห้าเก้าแล้วปูเนาะ
โอ้ยซื้อหลายสิเด้อว่าหันอันซื้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่างเดียวบ่เอาแต่หาเจ็ดถือกันมาเห็นบ่บอกเพิ่นน่ะ
เออ ครับ
มันอันมันมาบนนี้เลยหากับหกนี่คือเนาะ
อืม
เพิ่นเอาไปใส่เจ็ดเลยเจ็ดตัวเดียวเจ็ดหารถ
ครับผมโอ
บนล่าง
้ครับผมเนาะ
ถือกันมาแล้ว นั่นเดียว
อ่ะเอาหันมันพี่นะพอเตรียมบัดนี้มาให้ เอฟ ซี เบิ่งกัน
อืมเห็นว่า
อ่ะปูค่ะเน้นให้แล้วพี่น้องผู้ชม เอานี่ครับผม
อืม
เก้าหลักหน่วย <laughs> เขาบอกแห้ง
โอ้น้ำปู
เอฟซีเอฟซีบอกน้ำปูตัว
รักหน่วยล่างเด้อ
เอฟ ซี ตกใจ ห้าเก้า ห้าเก้าถ้าตัวรองก็สามเก้านะปูเนาะ อ่ะ นี่ฝนก็จะตกมาแล้วพี่น้องผู้ชม
เอาเลขติดนะครับได้ เอฟ ซี เลขติดนี่งวดก้อนกับเขาอยู่
ครับผม
ครับงวดนี้มีหกมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีห้า
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มักที่ปูมันจับคู่ไว้ในนี่เขาก็สามารถจับไว้ในหันได้
จับเอา จับเอาเด้อ
ครับผม
นะครับเนาะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้
ฝน อืมฝนก็อยู่ตกว่าฝน
เอาส่วนบนปูให้เน้น
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
อ่า
สองหางแต่สามหนึ่งนี่เป็นตัวร่อง ถ้าเลขสามตัวก็สองหนึ่งสาม
ครับ
นะท่านผู้ชมนี่ครับ
เลขล่างนี่
ส่วนล่าง
ชัวร์ๆเนาะปูเนาะ
เออ
ส่วนล่างปู
ให้บ่ซื้อ ให้บ่ซื้อติดเก่าบ่ถือเลขได้สิบอก
โอ้
ครับผมโอ
เฮ็ด้บ่หันบ่ซื้อติดเจ็ดล่างบ่ถือเลข
ครับ
ครับผม
บันคือกันเนี่ย
อืม
งวดนี้คือกันบ่ปู
บันนี้คือกัน
ถ้าผู้ใดผู้ซื้อบ่ติดเก้าบ่ได้เงิน
ก็ บ่
บ่ถือเลขพร้อม
บ่ได้บ่ได้
ครับผมโอ้ปูมีความมั่นใจพี่น้องจ้ะ
เออมั่นใจ
มั่นใจเก้าหน่วย
เก้าหน่วยเด้อ
ครับผม ถ้าจับคู่ก็หาเก้า
เฮ็ดให้กันเด้อ
ตัวรองก็สามเก้าเนาะปูเนาะ
เออ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ ปูให้ ปูอดใจบ่ไหว
อืม
อดใจไม่ไหวให้ ห้าเก้าล่างเม็ดเดียวแข็งๆท่านผู้ชม
ตัวเดียวนี่เนี่ยเด้อตัวร่องก็สามเก้าเท่านั้นพอ
ครับผม
ครับ โอ้คอยโศกให้มันเนาะปูเนาะ ปูซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับ
โอ้ยโอ้เอาไม่เรียน
ปูเอาอยู่เรื่อยที่
เออ
โอ้ยถือคักไปยังได้หาเก้าบัดนี้ได้
ฮะโอ้
ครับผม
ถือคักกันเลย
ถึก ถึกคักปะยัง
โอ้งวดงวดนี้หาเก้าปูมันใจแห้งบ่ปู
มันหลายมันหลายสูตรเด้อมันหลายสูตรเด้อ
ครับผมหลายสุดชนกัน
อืม
อืมเรียกรักมวยกับเก้าอีกคน
ครับผม ครับพี่น้องซี
นี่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 
ใช่ครับปู่
ห้าเก้า เจ็ดห้า
โอ้
ครับผมโอ
<laughs> โอ้ยอย่าฝ่าไปไว้เลยปู่
้
เอฟ ซี ผมเบิ่งนำเนี่ย
ชื่อเบิ่งบ่ทันปู
<laughs>
นี่เด้อนี่เด้อ้
โอ
เจ็ดห้า ห้าเก้า
โอ้ยบานคักไปยังบานนี้
ครับผมเอา
<laughs>
ห้าเจ็ดห้างวดก่อนนั่นวันนี้งวดนี้ห้าเก้า
เออ
เจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์ยังหันยังบ่เห็นบ่
โอ
งว้ดนี้เก้าล้านเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ตัวนี้มาชนอันเฮ็ดบนบางหันหกกับห้าจานมาเอาห้วยเจ้าอยู่ดอกเจ็ดห้าเห็นเพิ่นก็ถือ
ครับ
ครับผม
อืม
นะจานมาถือ
ครับผม เอางวดนี้งวดนี้ปูให้
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดมาหามาเบิ่งนำคือกัน
ครับผม
เพิ่นก็เบิ่งคน
อืม
ครับผม
นี่เด้อนี่
ครับผม
ห้าเก้า
โอ้ฟันเฉียนๆเลยหาเก้าตัวเดียวเม็ดเดียว
เจ็ดห้าเห็นบ่หัน
ครับ
นี่เห็นบ่หันเขาถือนี่เดี๋ยวนี่เขาถือมานี่เรียกว่าเขาถือว่าตัวเก่าเก่าสามแปดแปดสาม
สามแปด
กับพระลงอยู่นี่สามที่แปดองค์แปดสามเข้ากันแล้วเขาเขาถือ
ครับผม
เขาอีกถืออีกเรื่องมัน
ครับผมงวดนี้ถึงอีก
ครับโอ้ถืออีก
ห้าเก้า
งวดงวดนี้หาเก้าอีกถึงอีกปู
เขาถืออีกแล้วมันไป
ครับผม
ห้าเก้าตัวเดียว
ครับผม
เน้นๆอย่ากลับไปก็กลับไปเนอะ
ครับผม
ครับ
เอา เอฟ ซี ครับผม
กลับไปนำเนาะปูเนาะ
แต่ว่าผู้เอาหลายแล้ว
กับโอ้ปูจันนักแล้วตัวนี้
เอาอะไรแล้ว จัดหนักจัดเต็มเลย
ครับผม เอา เอฟ ซี ครับผมห้าเก้าที่ปูให้เบิ้ง
เออเออ เออเออ
ขอให้ เอฟซีเอาไปพิจารณาพิเคราะห์กันดี
วิ่ง
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ฝนก็ดีตกแล้วนะครับเนาะขอให้ เอฟ ซี โชคมันนะครับเนาะห้าเก้าตัวเดียวเน้นๆล่างวิ่งเก้าครับ เอฟ ซี ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพอเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ตัว ตัวนี้ก็